สวัสดีครับพี่น้อง ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ วันนี้ผมก็ สิมา ให้พี่น้อง เบิ่งวิธีการ ทำ YouTube ของผมเนาะ ก็ วันนี้ก็สิมา บอกเกี่ยวกับ ขึ้นปกเฮ็ดปกจั่งใดนะ เฮ็ดปกขึ้น YouTube จั่งใดนะ ให้มันสมดุลน่ะนะ บาง สมาชิกบางคนพี่น้องบางคนก็ประสบปัญหาในด้าน การขึ้น พื้นหลังขึ้นปกกันของ YouTube นะมันเพราะว่า บางภาพก็ใหญ่โพดบางภาพก็น้อยโพดนะ เคยมีพี่น้องถาม โดนแล้วล่ะแต่ว่าผมบ่มีเวลานะ ก็ช่วงนี้ก็ว่างๆบ่ได้ บ่มีงานผมก็เลยสิมา บอกพี่น้องว่าวิธีการของผมทำจั่งใดนะบ่ได้แม่นมาสอนเด้อพี่น้องคือแบบ มาเบิ่งวิธีการของผมนะของคนบ้านๆนะว่าทำจั่งใดนะ ก็บ่ได้ยุ่งยากบ่ได้ มีหยังที่ซับซ้อนครับง่ายๆเลยสำหรับผมนะ ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าผมเฮ็ดจั่งใดครับ ครับผมโปรแกรมที่ผมใช้อยู่มีแค่2โปรแกรมเด้อพี่น้องเด้อโปรแกรม PowerPoint นี่ครับ นี่โปรแกรมหนึ่ง PowerPoint สำหรับเอาไว้ แต่งภาพแต่งหยังหั้นนะ นี่ครับ ส่วนมากที่ผม ทำไว้ก็ ใส่ PowerPoint นั่นนะ แต่ว่าผมว่ามองว่า โปรแกรม PowerPoint มันเป็นโปรแกรมที่ง่ายๆครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโปรแกรม OCam นะครับนี่ครับ OCam นี่ครับ พี่น้องก็สามารถ search หาตาม Google ได้ครับ พิมพ์คำว่า OCam นะครับ นี่ครับมันนี่ขึ้นมาแล้วครับ ที่พี่น้องก็ ดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้งในคอมครับ มันเป็นโปรแกรมบันทึกหน้าจอแล้วก็บันทึกวิดีโอครับ วิธีการก็คือการ บันทึกหน้าจอเนี่ยก็คือกด F3 ครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอกด F2 ง่ายๆครับติดตั้งแล้วง่ายๆเลยครับ ก็ความละเอียดแล้วแต่เราสิตั้งไว้ครับ สามารถบันทึกสูงสุดได้ 8K นะครับโปรแกรมนี้ครับ ถือว่าโอเคเลยครับ เอาพอเราได้2โปรแกรมแล้วเราก็ นี่ครับ มาที่ PowerPoint ครับ แล้วก็มาหารูปภาพครับ รูปภาพที่เราต้องการนั่นนะครับ ต้องการที่ เอามาใส่ เอาเดี๋ยวผมสิเอา รูปน้องสาวผมเป็นพรีเซนเตอร์ครับนี่ครับ เราก็ มาเลื่อนมา ขยายให้มันเต็ม ขอบ ของ พื้นหลังของ PowerPoint ครับนี่ครับ นี่ครับง่ายๆครับแล้วก็ กดให้เต็มจอแล้วครับก็คือกด บันทึกภาพก็คือกด F3 ครับเนี่ยครับเรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งรูปภาพ นี่ครับมันสี นี่ครับ มันก็จะได้เหมาะสำหรับ ภาพพื้นหลัง YouTube แบบ พอดีเป๊ะเลยครับความละเอียดจะอยู่ที่ 1365 คูณ 768 พอดีเป๊ะเลยครับสำหรับ คอมพิวเตอร์นะครับสำหรับ โน้ตบุ๊กสำหรับคอมพิวเตอร์สำหรับที่พี่น้องอัปโหลดลงผ่าน คอมพิวเตอร์ครับจะพอดีเป๊ะ สำหรับมือถือนี่มันสิอยู่ราวๆประมาณ 1050 คูณ 577 ประมาณนี้ครับความละเอียดของมันนะครับ นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ บ่ได้ยากหยังสำหรับผมเนี่ย <laughs> ผมใส่แค่2โปรแกรมนะ แต่สำหรับช่องดังๆช่องหลายๆช่องพี่น้องอาจจะ ใส่คนละโปรแกรมสำหรับผมนะแต่ของผมนี่ใส่แค่นี้ครับ ใส่แค่2โปรแกรมนี่แค่นี้ครับ เอาเดี๋ยวผมสิอัปโหลดให้พี่น้องเบิ่งครับว่า สิมันสิพอดีเป๊ะหรือเปล่าเอา เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เอาครับผมเดี๋ยวผมสิมาอัปโหลดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่อัปโหลดผ่านคอมพิวเตอร์เลยครับ ก็สิแตกต่างจากโทรศัพท์มือถือครับมือถือก็ อัปโหลดบ่ได้ยุ่งยากแค่ อัปโหลดไปแล้วก็ ส่วนมาก ผมว่าจาก YouTube นะบ่ค่อยงามครับแล้วก็ บ่ค่อยเตะตาปานใดนะครับแต่สำหรับให้เฮามาแต่งเองเนี่ยมันสิดูดีกว่านะครับ บางคนก็ให้ YouTube วิเคราะห์ไปเลยนะครับ แต่ ของผมเนี่ย นี่ครับพี่น้องก็หาวิดีโอที่ เฮาบันทึกไว้นะครับอยู่ใน OCam นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันสิได้ประมาณนี้พอดีเป๊ะเลยครับเห็นบ่ครับพี่น้อง รูปภาพสิพอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็ปี 2020 นี่ วิธีการอัปโหลดนี่ YouTube ทาง YouTube ก็สิให้ตอบคำถามหลายอยู่ครับ สำหรับลงผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สิให้ถามว่าเนื้อหายัง เนื้อหาเหมาะสมมีหยังเนี่ยครับ การตอบคำถามประมาณ หลายหัวข้ออยู่ครับ นี่ครับ ก็วิธีการทำงานของผมก็แค่นี้ครับ การลง YouTube เห็นไหมครับ พี่น้องสิเห็นว่ารูปภาพมันสิเต็มจอเป๊ะเลยเนี่ยครับ นี่ครับรูปภาพจะเต็มจอเป๊ะเลยครับ มีน้องหมวยมาเป็นนางแบบด้วย <laughs> เอาโอเคครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ครับก็บ่ได้มีหยังมากมายครับสำหรับวิธีการลง ขึ้นปก ลงพื้นหลังสำหรับผม ง่ายๆครับ เอาโอเคครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ขอบคุณมากครับ